ตรุษจีน ก็ถือเป็นวันสำคัญนะ ชิวอีก อร่อย มากินข้าวกัน ชิวอีก วันแรกของตรุษจีน คนจีนถือว่าวันอุดมสมบูรณ์ วันนี้ ผัด หมู พริกไทยดำ ต้มยำ หมู ใส่ ใบมะกรูดพริกไทยดำ ออมเล็ตไข่ ตามด้วยผลไม้ กล้วย แอปเปิล dragon and orange แล้วก็ ขนม เอ็กซ์ อี เอส เอ มากินข้าวด้วยกันท่านผู้ชม